เฮ้ย บ้านใครเจอยุง มด แมลงสาบบุกช่วงนี้บ้าง คือแบบเปิดประตูทีเหมือนเชิญแขกไม่ได้รับเชิญอะ เราเจอปัญหานี้บ่อยมาก จนเพื่อนแนะนำให้ลองไบกอนเขียวตัวนี้เลย สเปรย์กำจัดยุง มด แมลงสาบ ที่ไม่ต้องพ่นเยอะก็เอาอยู่ คือมันฉีดแล้วหายจริง ไม่ต้องวิ่งไล่แมลงให้เหนื่อย แค่ฉีดตามมุมบ้าน ใต้โต๊ะ ใต้ตู้ หรือตรงที่เจอแมลงบ่อยๆ แล้วปล่อยไว้แป๊บเดียว เงียบกริบ กลิ่นก็ไม่ฉุนแบบที่เคยเจอ ใช้แล้วไม่เวียนหัว ไม่ต้องเปิดพัดลมไล่กลิ่นเลย ที่ชอบมากคือมันแห้งไว ไม่เหนียว ไม่ทิ้งคราบ ฉีดแล้วเดินผ่านได้สบายๆ ใครมีเด็กเล็กหรือเลี้ยงสัตว์ ก็แค่ฉีดตอนที่ไม่มีคนอยู่ในห้อง แล้วค่อยกลับมาปลอดภัยขึ้นเยอะด้วย ราคาก็ไม่แรง หาซื้อง่ายตามร้านทั่วไป หรือสั่งออนไลน์ก็สะดวก สรุปเลยนะ ถ้าอยากให้บ้านสงบ ไม่มีเสียงแมลงบินวนกวนใจ ไบกอนเขียวคือคำตอบ กดสั่งซื้อที่ตะกร้าได้เลยจ้า